เริ่มใหม่เลย นะครับผมเคยได้รับเรื่อง เรื่องเล่านะฮะจากบริษัทโฟเซนเนี่ยเขาบอกว่าคนงานต่างๆเนี่ย นะครับคนมานพม่าเนี่ยนะมาจากไหนครับมาจากมาจากผู้ที่มีหน้าที่ในการจับกุม แรงงานเถื่อนเอามาส่ง จับเสร็จแล้วก็มาส่งฮะนะแรงงานพวกนี้ก็เข้าเมืองไม่ถูกกฎหมายนะแต่พอเจ้าหน้าที่เอามาส่งมันก็สามารถไปไง ทำงานได้สบายเพราะคนที่มีหน้าที่ ในการจับกุมแต่เอาแรงงานที่มันผิดกฎหมายมาส่งเพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีคนจับเขาก็สบายใจแต่เขาก็ไม่ยอมบอกว่า คนที่เอาแรงเจ้าหน้าที่ที่เอาแรงงานมาส่งเป็นใครสังกัดที่ไหนจังหวัดไหนเขาไม่เขาไม่บอก เขาก็กลัวว่าเขาจะเดือดร้อนเพราะเขาก็เอาแรงงานพวกนี้มาใช้ประโยชน์เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นการจับแรงงานเถื่อนต่างๆในมหาชัยมันจึงไม่มีฮะเพราะมันเป็นผลประโยชน์มหาศาล นะครับเป็นผลประโยชน์มหาศาล สำหรับเจ้าหน้าที่ซึ่งมีหน้าที่ในการจับกุมแต่ว่า เจ้าหน้าที่เขาก็ปฏิเสธนะครับโดยเฉพาะในจังหวัดสมุทรสาครว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสคุยกับเจ้าหน้าที่ที่มีหน้าที่ในการจับกุมเนี่ยแหล่งข่าวคนหนึ่ง ในจังหวัดสมุทรสาครบอกไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ที่คนบอกว่าผู้กำกับสืบจังหวัดสมุทรสาคร นะลักลอบขนแรงงานเถื่อนตัวเอเลยยศพันตำรวจเอกอะไรต่างๆเขาบอกไม่จริงครับ นะ นะครับเขาก็ไม่ยอมรับนะฮะแต่จริงไม่จริงผมไม่รู้ แต่อย่างว่านะครับวันนี้วิษณุเครืองามก็บอกแล้วมีทั้งตำรวจมีทั้งพลเรือนมีทั้งเจ้าของโรงงานมีทั้งหน้าม้าเยอะแยะร่วมมือกัน ในการนำแรงงานเถื่อนเข้าประเทศ นะครับแต่ว่าตำรวจมหาชัยเขาบอกเขาไม่รู้ วันนี้ผมคุยกับแหล่งข่าวคนหนึ่งก็ระดับสูงพอสมควรเขาก็บอกว่า นะผู้กำกับสืบจังหวัดสมุทรสาครไม่ได้มีส่วนในการนำเข้าแรงงานเถื่อน ถ้าใครแน่จริงแฉเลยครับ เขาท้าให้แฉเลยนะครับก็ขอให้มีหลักฐานด้วย นะเขาก็ไม่ได้กลัวเกรงอะไรใครจะมาแฉเห็นตอนนี้ได้ข่าวว่าจะมีคนมาแฉอยู่นะแฉเลยครับ ผู้กำกับสืบอะไรที่สมุทรสาครเนี่ยเขาบอกเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง นะผมก็คุยครับคุยกับแหล่งข่าวตำรวจที่สมุทรสาครผมถามเฮ้ย แรงงานเถื่อนอยู่จังหวัดคุณเนี่ยอ้าวเสียงไม่มีก็เหรอเอาอะไรวะเอออะไรของมันวะ นะเอาเสียงไม่มีอีกแล้วมันยังไงแน่ นะเอ ได้ยินแล้วเอา เออนะครับ <coughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยจะหาคนผิดหาอะไรต่างๆเนี่ยมันยาก นะผู้กำกับสืบต่างๆที่สมุทรสาครเขาก็บอกเขาไม่เกี่ยว แต่ผมก็ยังสงสัยว่าจังหวัดสมุทรสาครก็เล็กๆทำไมเราตำรวจที่มหาชัยมันถึงไม่รู้ว่าใครเอาแรงงานเถื่อนอะไรเข้ามาในจังหวัดอันนี้ก็เป็นปัญหานะ นะเห็นได้เห็นก็บอกว่าจะมีการจับกุมจับกุมอะไรต่างๆนะสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ตีปี๊บ นายกก็ตีปี๊บนะครับบอกว่าต้องกวาดล้าง ต้องจับกุมเด็ดขาดไม่ว่าใหญ่แค่ไหนเอาไว้ไม่ได้ต้องปราบให้สิ้นซากโอ้ฟังแล้วดูน่ากลัวจังเลยนะที่นายกแกพูดอ่ะ โอ้ยแกบอกจะปราบให้สิ้นซาก พี่น้องเชื่อไหม ผมฟังนี่ขนลุกเลยนะครับถ้าผมเป็นพวกไอ เอาแรงงานเถื่อนเข้าประเทศไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหารฝ่ายปกครองพลเรือนเจ้าของโรงงานพวกนี้คือพวกเห็นแก่ตัว คนเพียงไม่กี่คนเป็นคนทำลายชาติโอ้โหฟังแล้วน่ากลัวขนลุกเลย นะพี่น้องเชื่อไหมครับจะมีตำรวจคนไหนโดนจับไหม นะครับเพราะฟังจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติฟังจากใครจากใครรู้เบาะแสแล้วรู้ตัวแล้ว อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน นะฟังแบบนี้ก็คืออะไรไม่มีหลักฐานนะครับเพราะผลประโยชน์มันมหาศาล รายงานข่าวลึกๆเขาบอกว่าไอ้พวกนี้ที่นำแรงงานเข้าประเทศผลประโยชน์มหาศาล แล้วก็มันก็ส่งให้กับเจ้านายระดับสูงเพราะฉะนั้น นะในเมื่อมันมีมันมีเจ้านายมีคนที่อยู่เบื้องหลังแล้วจะไปจับมันได้หรือ สำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่านะรู้มีเบาะแสแล้วอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานก็แสดงว่าไม่มีพยานหลักฐาน นะผมไม่เชื่อว่าจะมีตำรวจคนไหนโดนจับแล้วครับขนแรงงานเถื่อน ผมว่ามั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีปัญญาแล้วครับนายกก็พูดไปอย่างนั้นนะครับปราบสิ้นซาก นะครับ นะคำพูดดูดุดันมากเลยโอ้ฟังแล้วขนหัวลุกเลย ผมฟังแล้วนี่นะหำหดเลยอ่ะพูดง่าย ใครเคยเนี่ยหดเลยนะครับ นะครับกลัวมากเลยอ่ะจะโดนจับกุมโรงงานจะต้องโดนจับกุม ก็โรงงานที่ใช้แรงงานเถื่อนมันก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ย พาแรงงานเถื่อนไปส่งแล้วใครจะไปจับมันพอมันรู้ว่าจะโดนจับไอ้ไอ้เจ้าหน้าที่พวกเนี้ยซึ่งอาจจะเป็นตำรวจหรือพลเรือนหรือข้าราชการส่วนไหนก็ไม่รู้มันก็บอกว่าอ้าวมึงหนีมึงหนีไป นะครับตอนนี้ก็มีการเอาไปทิ้งกันนะนะ นะจากมหาชัยก็ไปทิ้งปากน้ำบ้างอ่าอ่าบางพลีบ้างตามข่าวนะจริงหรือเท็จก็ไม่รู้ว่าออกข่าวนะเอาไปโยนทิ้งกันมันทั่วไปหมดอ่ะ ทำอย่างคนเป็นผักเป็นปลาไปเลย นะทำเป็นผักเป็นปลากันเลยก็โยนทิ้งไปอ่ะเพราะว่าไอ้เจ้าหน้าที่หรือตำรวจหรือใครก็แล้วแต่นะข้าราชการที่มันเอาแรงงานเถื่อนไปส่งโรงงานมันก็บอกให้หนีไป ผมว่าคำพูดของนายกเนี่ยนะครับฟังแล้วดูน่ากลัวแต่ผมเชื่อนะครับ ตำรวจฝ่ายปกครอง แรงงานต่างๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับแรงงานเถื่อนเนี่ยไม่ว่าใครก็แล้วแต่เนี่ย นะครับ นะผมเชื่อเลยนะครับว่าไม่มีทางจับใครได้ตำรวจก็จับไม่ได้ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังพูดเลยบอกว่ามีเบาะแสแต่ยังอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน นะครับ นายกก็พูดจาแข็ง แข็งขันนะครับ นะครับบอกเดี๋ยวจะจับกวาดล้างให้สิ้นซาก ผมส่วนตัวนะผมไม่เชื่อว่าตำรวจจะจับอะไรใครได้นะเพราะว่าอะไรเพราะคนที่มันเกี่ยวข้องเนี่ยมีตำรวจอยู่ด้วย มีพลเรือนมีอะไรต่างๆเนี่ยตามที่รองวิษณุให้สัมภาษณ์เนี่ย นะเนี่ยแรงงงแรงงานเนี่ยผมเชื่อเลยนะต้องมีนะแต่มันไม่รู้ว่าคนไหนยังไงเนี่ย นะครับผลประโยชน์มันมหาศาลนะ แล้วใครจะไปทุบหม้อข้าวตัวเองมันผมยากครับ นะครับ นะและได้ข่าวมาเนี่ยก็จะทำให้แรงงานเถื่อนอะไรต่างๆเนี่ยให้เป็นแรงงานปกติมาขึ้นทะเบียนซะเอาเข้าระบบนะเพราะว่าอะไรห้ามเข้า ห้ามเข้าแล้วก็ต้องเอาไอ้ที่มีอยู่เนี่ยครับเอามารายงานตัวเพราะว่าถ้าถ้าไปจับมันก็หนีไปเรื่อยก็ปล่อยโควิดไปทั่ว นะครับก็คงเป็นอย่างนั้นก็ต้องทำให้ผิดมันถูกแล้วล่ะต้องมาขึ้นทะบงทะเบียนเท่าที่ผมทราบนะจริงเท็จยังไงไม่รู้ก็จะต้องเป็นแนวนี้แหละครับ นะ YouTube ชัดเจนแล้วนะ นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ยากในการที่จะจับตำรวจที่เกี่ยวข้องกับการขนแรงงานเถื่อนนะผมว่าชาติหน้าบ่ายๆอย่างมากก็จับพวกนายดาบได้สักคน ไอ้ไอ้ใหญ่ๆโตๆอะไรผมว่ามันยากอืม จ้า มีคนบอกขอเครื่องเก่านะซื้อใหม่แน่นะครับ เอฟ ซี นะเป็นห่วงทรัพย์สินผมเหลือเกินนะ <laughs> นะครับนะ อ่าอาจารย์เป็นห่วงอาจารย์และทุกคนที่ไทยแลนด์และขอให้ปลอดภัย เมื่อไหร่พลเอกประยุทธ์จะอะไรลาออกโอ้ชาติหน้าตอนบ่ายๆมันก็ไม่ออกหรอก นี่เห็นข่าวมีข่าวจะกู้เท่าไหร่อ่ะ สองจุดแปด ล้านล้านหรือไงจริงเท็จยังไงไม่รู้ นะครับมาจะกู้เก้อเพิ่มอีกต้อง สองจุดแปด ล้านล้านหรือไงนะครับโอ้โห กู้ทุกวันเลยนะครับอ้างว่ามีความจำเป็นต้องแก้ปัญหาโควิดกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรต่างๆเนี่ยนี่แกเข้ามาอยู่นี่แกกู้ไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย เออนะครับเอาว่ากันไป อืม นะครับ ทำไมไม่ผลักดันกลับประเทศผลักดันไม่ได้ละครับตอนนี้ครับถ้าผลักดันไปเราโดนด่าเลยเพราะว่ามีเหตุผลด้านมนุษยธรรม เราก็ต้องเอาคนพวกนี้ต้องมาเลี้ยงดูต้องมารักษาวันนี้ผมคุยกับแหล่งข่าวที่สมุทรสาคร เขาบอกว่าไอ้ที่อะไรแพปลาแพกุ้งอะไรเนี่ย ที่เขาที่เขากักตัวไว้เนี่ยแรงงานต่างด้าวประมาณ สี่พัน คน ค่าข้าวค่าอาหารสามมื้อเนี่ยวันละเท่าไหร่แล้วไม่มีคนจ่ายนะต้องเงินรัฐบาลภาษีเราอะต้องไปเลี้ยงแรงงานต่างด้าววันละ สี่พัน คน เห็นบอกต้องเอาเงินสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยจ่ายไปก่อน นะครับคิดดูราค่าใช้จ่ายเท่าไหร่อ่ะแล้วถ้าเกิดว่า นะกักตัวไปเรื่อยๆจนสิ้นเดือนมกราเนี่ยค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เนี่ยวันเลี้ยงข้าวเลี้ยงอะไรสามมื้อเนี่ย แรงงานเมียนมาเนี่ย วันละ สี่พัน นะ วันนี้เท่าที่ถามจากแหล่งข่าวนะจริงเท็จยังไงไปตรวจสอบนะ วันละ สี่พัน คนจะคิดโอ้โหเขาบอกว่าอยู่ไปเรื่อยๆนะพวกนี้มันเครียดมันอยากมีรายได้ไปส่งกลับบ้งกลับบ้านอะไรต่างๆเนี่ย นะครับนะ เออ นะครับ นะ รายลงรายได้ที่มันต้องกลับบ้านมันก็เครียดมันก็ระวังมันจะเกิดอ่า นะการจลาจลขึ้นนะ เนี่ยแหล่งข่าวที่มหาชัยเนี่ยเขาบอกว่ามันจะเกิดจลาจลวันละ สี่พัน คนนะข้าวปลาอาหารอะไรต่างๆเนี่ยอืม นะถ้าไม่ดังไม่อะไรต่างๆถ้าปิดเมืองก็แย่ตอนนี้แทบจะไม่มีกินแล้วนะครับก็ไม่รู้แล้วครับ นะครับชัดแล้วยังครับนะยูทูบชัดไหม เออชัดแล้วครับอ่าเชื่อผมนะ เออ เออชัดแล้วนะอืมเอาว่ากันไปวันนี้ต้องขอโทษนะเดี๋ยวก็ไปปรับปรุงแก้ไขอะไรกันใหม่ เฟซชัดนะนะ YouTube อ่ะ ชัดแล้วนะอืมนะครับอืมชัดเจนนะครับ ไม่เมยอะไรต่างๆยังไงก็ว่ากันไป อ่า